เราอยู่เชื่อม
Chain headshot.
อะไรวะอยู่เชื่อมอยู่เชื่อม
โอ้โหเหี้ย
Chain headshot. Win.
ยิงโป
สามตัว
ไอ้สัส
12ตาย3
ไอ้เหี้ยยิงเหมือนโปจัดอ่ะเข้าบ้านเข้าหัวเข้าหัวเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
แต่กูยังตามไปไลค์ไปเม้นอยู่
นี่
เอาเรื่อง ถ้าสักวันเขาไม่เห็นว่า <laughs> กู ตั้งชื่อเป็นชื่อเขาทำเหมือนเนี่ย เกลียดเลยนะ
แต่มันคงไม่ได้ล่ะแต่ถึงเป็นต้นน้อยซอยยิกไปแล้ว
เอ้ยแต่เขาก็เล่นพีบีนะเว้ย แล้วกูยังเห็นโพสต์อยู่เลยนะขอลั่นหน่อย เรื่อง
ไอ้มันลั่นขวยไอ้เหี้ย ใช่ป่ะหรือ ไม่ใช่
All right, let's move out.
พี่บูมอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เอาไม่ได้ไอ้เหี้ยอ้ำไอ้สัตว์อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไม่ยังเก็บได้อยู่
แยกโอเอแยกคู่โคตรดัง
ถ้าเก็บเสียงอะ
แค่
Headshot.
เลย
เฮ้ยนี่แม่งโหดชัวร์ XL เลย
ยาว
จบนี่จะออกแคนก็ได้นะจ๊ะผมไม่ว่าอะไรไม่คืออะไรที่
ดูสตอรี่ได้ไหม มีคนแบกทีม ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ก็ต้อง
เฮ้ยโดมห้องกลางห้องกลาง
ไปห้องแอลไม่วะ
เฮ้ยเหี้ยกูปาดได้สองตัวเลยเหรอพี่
ไปห้องแอลมา
เฮ้ยนะหลังนี้มีอีกว่ะ
ว่าไงไปด้วย
หลังไอ้หลังไอ้มาหลังไอ้มากูตาย
ช่วยบอก
ให้ตรวจสอบอย่างนี้
จากเอมีเหรอ
มีสองตัวเลยมั้งเนี่ย
เออมี
เชื่อมเชื่อม
กูบอกมึงแล้วว่ามีไอ้เหี้ย
ยิงไม่โดนสักนัดเลย
สองตัวเลยว่ะเฮ้ยหลังเออะ
Double kill.
โน้ตระวังสองตัวเลย
คน นก
Headshot.
ชื่ออะไรไม่รู้อะ
เมื่อกี้นึกว่าฝั่งเรา
นั่นน่ะชื่ออะไร
ไม่ยิง
นั่นน่ะชื่ออะไรนะชื่ออะไรหาอะไรชื่ออะไร
ไอ้รู้ไอ้อามอยู่ข้างหลังมึงไอ้เหี้ย
อ้าวชิบหายแล้วไอ้โน้ตทำไมปืนค้างอ่ะ
ช่างมันเถอะ
ทิ้งไม่ได้ไง
เออช่างมันเถอะ
อะไรเนี่ย อุ้ย ห้องแอลห้องแอล
ก็ปืนขาค้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยสัส
ไม่รู้มันตั้งนะมันจะระเบิดไหม ก็น่าจะระเบิดนะ
แล้วมึงทิ้งเอเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันกล้างกันมา ไอ้อามดูในห้องไว้เถอะเดี๋ยวกูดูกลางให้ หลุดแล้วค่อยว่ากันไอ้เหี้ย
ไปเข้าห้องเอแล้วเข้าเอสองตัว
ในสองตัวในสองตัวเจ็บหนึ่ง
มึงหนีทำไมอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอามมึงก็ได้ยิงกันไว้สึกวิ่งออกมาไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยวางเอแล้ววางเอแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเฟี้ยงระเบิดใส่กูเมื่อกี้นะ
Bomb has been planted.
น่าจะวิ่งใส่เลยเมื่อกี้
ไปโน้ตยิงไม่ได้ไง ไอ้โน้ตยิงไม่ได้เหรอ
ไหน เออไอ้เรายิงไม่ได้
ก็ยิงได้แต่เราไม่ได้ยินเสียง ใช่วะ
ผมไม่ใช่อะ
โน้ตยิงไม่ได้ไง
ได้
Double kill.
ยิงได้ทำไมกูไม่เห็นมีเสียง
เออไม่พูดอะไรเหี้ย
เสียง
Headshot.
ยิงแม่นเลยสัส
Chain headshot.
เหี้ย
60
Bomb exploded.
ไอ้เหี้ยมันของจริงว่ะ
Mission fail.
อะไรนะ
ชื่ออะไรวะเนี่ย
Okay, let's go.
ตัวแบกทีมอ่ะ
FC
FC
ห้องกลางมาได้เหี้ย ใครเอาขึ้นมาบูม
ไอ้เหี้ย
พี่ภูมิถอยก่อนก็ได้บ้าง วางเคมอน
เอหลังเอหลังเอ
อะไร ตายได้ไง เล่นกินแล้ว
โอ้โหแล้วดี แลบไปหัวแตกเลย
ในห้องเอ ตัวมีตัว
ห้องเอสองตัวเลยตรงเคาน์เตอร์ตัวนึง
Double kill.
เคาน์เตอร์จากห้องเรา
ไอ้ลึกอะ
Bomb has been planted. Triple kill.
โอ้โห
Headshot.
โหทะเลนเหรอไอ้เหี้ยทะเลนจัด
โหดว่ะ
ไอ้เหี้ยทะเลนแล้วไม่ยิงโดนด้วยสัตว์ ไอ้เหี้ยมันโหดไว้สัตว์
Bomb defused.
ไอ้เหี้ยกูรับ
ระวังเดี๋ยววางเคมอนหน้าห้องเอดีกว่า
มาแบกทุกคนแล้วภูมิเพื่อน
Mission success. Okay, let's go.
ผมเลยพี่เต้
พี่อ้ำขออักช็อกโกแลตหน่อย
โอ้โหแม่นจังวะ หลังเอมา
โอ้ยกลางก็มาว่ะเหี้ยกูยิงใครไม่ได้เลย
Bomb has been planted.
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ระเบิดหลุดมือ แค่หูอยู่แต่
All right, let's move out.
พี่แอมขออักหน่อย
เฮ้ย เก็บปืนไม่ได้อ่ะมันชิบหายได้ไงเหี้ย ไอ้บูมมานี่ดิบูม
อะไร
มึงมาเก็บมิดไนท์ให้กูดิ
ก็ทีหลังไง
ไม่ได้มันไม่มี
แต่ที่ตรงไหน
มันอยู่ตรงเนี้ย มีป่ะ
ไม่
ช่างแม่งไอ้เหี้ย
ถ้าทีหลังมึงไม่ใช่ปืน
มันไม่มีกดหนึ่งมันก็ไม่มาให้กู
เฮ้ยรถถัง
แรงยังไม่เรื่องไอ้เหี้ย หลังเอมี
โอ้ไอโจไม่ช่วยกูเลย
ไอ้ชิบหายมีปืนให้ช่วยไหมล่ะเนี่ยไอ้เหี้ยเอาปืน
วิ่งลงมัน
ปืนมึงอยู่ข้างหลังอ่ะ
มันไม่ได้กดหนึ่งมันไม่ได้มันไม่ออกมาให้กู
เก็บปืนกูดิ
มันเก็บไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยู่ดัน กูไม่แลกแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แลกแล้วแม่งชิบหาย
Bomb has been planted. Double kill.
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
ยิงไม่โดน
โอ้ย
บางน้ำบนจัดอย่าง
กากชิบหาย
บางน้ำบนคลาสสิก
แต่กำแพงอ่ะ
Okay, let's go. Headshot.
หลังเอมาไอ้เหี้ย เฮ้ยเอเข้าแล้วโอ้โห
อุ้ย เอ
ห้องเป็นระเบิดติด
เอาโดนหัวเฉย
Okay, let's go.
มาเยอะหลังเอไอ้เหี้ย
ห้องเอลห้องเอล
โถห้องยาเจ็บ
ตอนนี้อยู่รถอ่ะ เยอะเลยอ่ะ
ยาวมาปะ เริ่มยาวแล้ว
Headshot.
โคตรคม
Okay, let's go.
ห้องแอลมาเยอะ
ผมมาเยอะไอ้เหี้ยหลังเอ
ตัวยาว
เฮ้ยมาแล้วเข้าแล้ว
Headshot. Chain headshot.
ที่ไอ้เหี้ยจริง
เราอยู่เชื่อม
Chain headshot.
อะไรวะอยู่เชื่อมอยู่เชื่อม
โอ้โหเหี้ย
Chain headshot. Win.
ไอ้เหี้ยยิงโปรไอ้สัส
23 ตัว
2ตาย3
ไอ้เหี้ยยิงเหมือนโปรจัดอะแบบสะบัดเข้าหัวเข้าหัวเลยอะ
ไปแล้วไปแล้ว
ยิงโปรไม่ได้ไอ้สัส ไอ้เหี้ยโหดเกินไอ้เหี้ย
เหมือนพี่เวทอะ
ไอ้แต่นี้เป็นยังไงแบบยิงสะบัดเข้าหัวเข้าหัวเลย